วันนี้ Nui Gril พาเข้าครัว จะพาทุกคนมาทำเมนูขนมจีนน้ำยาป่า กินชามเดียวไม่พอเพราะให้น้อย เอ้ย เพราะว่าอร่อย สูตรนี้ใส่น้ำปลาร้านัวๆเผ็ดแซ่บซดหมดชามแน่นอน ว่าแล้วก็ตามไปดูความอร่อยกันได้เลย ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Nui Gril Channel อีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็อยู่กับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ
ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ สูตรประจำบ้านของเราเองนะคะ ที่เวลาโพสต์ลงใน ไอ จี นะคะ หลายคนจะบอกว่าเข้มข้นมากดูน่ากินมาก วันนี้เราก็เลยจะมาทำให้ดูนะคะ ว่าขนมจีนน้ำยาป่าของเราทำยังไงและมีวัตถุดิบอะไรบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ
ใช่ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าทำยังไงบ้าง ไปกันเลย เหมือนฝาแฝดนะ เหมือนอะค่ะวัตถุดิบในการทำขนมจีนน้ำยาของเรานะคะ เริ่มจากพริกแห้งค่ะ นี่พริกแห้ง เจ็ดถึงแปด เม็ด แล้วก็มีกระเทียมนะคะ กระเทียม หอมแดง อันนี้จะเป็นต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของเราเลย ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลานะคะ ฝั่งนี้จะเป็นขนมจีนวันนี้เราเตรียมไว้สองเข่งเลย จัดเต็มจัดหนักอีกเช่นเคย พริกแดงค่ะ กระชาย พริกแดงนะคะ เราใช้ประมาณสิบเม็ด สิบสองเม็ดนะคะ แล้วก็มีกระชายค่ะ ใบมะกรูด แล้วก็มีตีนไก่ นี่ตีนไก่ แล้วก็น้ำนะคะ เราใช้เป็นขวดใหญ่เลย และที่ขาดไม่ได้ค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ตอนนี้ใช้ของไม้ค่ะ เราเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ตั้งไฟแล้ว เราจะเทน้ำไปทั้งหมด หนึ่งขวดนะคะ เราก็จะรอน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่พวกวัตถุดิบเมื่อกี้นะคะ ลงไปต้ม
Five minutes later.
ค่ะ เราก็จะเทนิ้วไก่ลงไปต้มนะคะ เราก็จะเอาพริกแดงลงไปต้มนะคะ แล้วก็พริกแห้ง กระเทียม กระชาย แล้วก็หอมแดงค่ะ ต้มพวกพริกแดงพริกแห้งกระเทียมให้มันสุกก่อนนะคะ สักระยะหนึ่ง จากนั้นเราก็จะนำขึ้นมาปั่นค่ะ
ไว้ดูให้อ่านี่นะ
อ่า นี่นะคะ
นี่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 
คุณแม่คุณพ่อค่ะ อันนี้พ่อมาช่วยทำนะคะ
นี่ ช่วยกันทำช่วยกันทำ
ช่วยกันทำ
อ่า
เครื่องปั่นมา
ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ
เนี่ยจะสุกแล้วจะสุกแล้วเดี๋ยวสักครู่สักครู่หนึ่งพริกพริกกระเทียมกระชายแล้วก็
เอาเครื่องปั่นมา
เดี๋ยวสุกแล้วค่อยตักออกมาปั่นนะ
เดี๋ยวเรารอพวกสมุนไพรเครื่องเทศของเราให้มัน ต้มให้สุกก่อน เดี๋ยวเราจะไปปั่นกันนะคะ
นี่นี่นี่ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็
อืม
จะใช้กระชอนนะคะ ตักพวก พริกแห้ง พริกแดง กระชาย กระเทียม หอมแดงขึ้นมา เอามาปั่น
อืม
กระชายราคาแพงมากเลย เพราะว่าเขา ต้มทานกัน
เออนั่นแหละโอเค
รักษาโควิด
ตักขึ้นมาก่อนนี่ตักขึ้นมาก่อนเออตักนิ้วไก่ให้ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเขาเลือกเอา เลือกเลือกเอาที่เป็น พริกกระเทียม ไว้ปั่นนะไว้ปั่น อืม อืม เดี๋ยวนะเราจะแยกออกมาแล้วอันนี้ไปต้มต่ออีกทีนึง ต้มต่ออีกทีนึงนะให้เปื่อยอีกที อืม อันนี้ไว้ปั่นไว้ไว้ปั่น
ค่ะ ถ้าน้ำมันลดลงนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะคะ
ตักใส่แล้วนี่นะเติมน้ำเย็นนิดนึงเติมน้ำไปนิดนึง เพื่อปั่นง่ายๆนะโอเคปั่นง่ายๆนะ โอเคได้แล้ว
โอเคค่ะ ได้แล้ว นี่ นี่นะคะ เราปั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเทใส่ในหม้อเลย
ปั่นอีกรอบ
เดี๋ยวเราจะปั่นที่เหลืออีกชุดหนึ่งนะคะ เติมน้ำเย็นลงไปนิดนึง นี่ได้แล้ว เอามาเทใส่ในหม้อ กลิ่นหอมมากทุกคน
หอมกระชาย
ความเผ็ดเริ่มมา
หอมกระชายหอมพริก ต้มนิ้วไก่ให้เปื่อยๆนะฮะ
ความเผ็ดเริ่มมาแล้ว
ต้มนิ้วไก่ให้เปื่อยๆจะอร่อยมากเลย
อืมถ้าใส่ปลาร้าไปสัก สาม สามทัพพีเนาะ อืมปลาร้าสามทัพพี
ใส่เพิ่มความหอมนะคะ
อืมอ่านี่นะอ่า
ใส่เพิ่มความหอมนัว
อร่อยอร่อยอร่อย รสชาติได้ยัง
ได้เวลาชิม
เออ
เป็นไง เป็นไง
โอ้
ได้ไหม
เพิ่มปลาร้าอีกนิดนึง
อ่า เพิ่มปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ
เออปลาร้าอีกนิดนึงอ่าโอเคทัพพีนึงโอเค อืม
น้ำปลาร้าใส่เพื่อนัวๆแซ่บๆนะคะ
เออ
หอมๆ
เออจิ้มจิ้ม
ค่ะเราจะเคี่ยวนิ้วไก่ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เปื่อยให้สุกเปื่อย
อืม เริ่มอร่อย เริ่มอร่อยแล้ว
เดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะ ต้มนิ้วไก่ให้เปื่อยๆก่อนนะคะ
กลิ่นหอมมากเลยนะ
กลิ่นหอม
กลิ่นกระชายหอมมากเลย
กลิ่นหอมมากเลย
เป็นน้ำยาป่านะคะ
นี่ ซีอิ๊วปรุงรสไปสักนิดหนึ่งนะคะ ให้มันกลมกล่อมมากขึ้น
ไม่เค็มมาก พอแล้ว ร้อนนะคะ อืม อร่อยค่ะ
เราชิมแล้วอร่อยค่ะ กลมกล่อมเลย
ค่ะ
กลมกล่อม
ฉีกใบมะกรูดลงไปนะคะให้หอมๆดับกลิ่นคาว จะได้หอมมากขึ้นค่ะเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ
เราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ
ใส่ลูกชิ้น มีลูกชิ้นอะไรบ้างคะน้องนุ้ย
ลูกชิ้นหมูแล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ
อ่า ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลานะคะ
ตอนนี้นะคะก็ น้ำยาขนมจีนแล้วนะคะ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ลูกชิ้นกับ นิ้วไก่ตีนไก่นะคะ สุกแล้วเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ เราจะปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ
เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ
ใช่ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วนี่ ขนมจีนน้ำยาป่าของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ เข้มข้นมาก มีตีนไก่ด้วย ลูกชิ้น ร้อนๆเลย ควันกำลังขโมง เดี๋ยวเราจะไปกินคู่กันกับขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำยาป่าของเราเสร็จแล้ว มีทั้งนิ้วไก่ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา ผักครบเลย เต็มชาม เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อืม อร่อยมาก เราก็ กินเอง ทำเองกินเองนะคะ ก็เต็มชามเลย นี่นะคะ มาลองชิม นิ้วไก่ อืม อร่อย อร่อยพอดี ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ลูกชิ้น อืม เรามีผักเครื่องเคียงก็เป็นพวก ถั่ว เราจะเยอะๆเน้นๆ อืม อร่อย อร่อยมาก รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
อืม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nui Gril Channel ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรอีก ไว้ค่อยติดตามนะคะ บ๊ายบาย